สวยมากเลยนะคะ พอดีว่าเพิ่งฝนตกไปเมื่อตอนกลางวันนะคะ ดูสวยอะพี่สวยไหมคะ อันนี้คือบรรยากาศบนดอยของบ้านยายที่ อันนี้คือท่าเด็ดใบมะกรูดค่ะ ท่าใส่ใบมะกรูด
นะถ้าไปอย่างนี้ยังไม่ได้กินพอดีอะ
<laughs> จะได้แบบน่ากินนี้ไง ไม่เผ็ดให้มันรู้ไปนะคะ
เยอะเกินอ่ะกินได้ไหมเนี่ย
กินได้ อืม โอ้ยนะดูสิ น่ากินไหม
น่ากินมาก
อันนี้มีดในตำนานของน้าเองน้าเป็นคนทำเองนะคะ สวยไหมน้าทำยังไงทำคะ คือรับเองเหรอ รับเองแล้วก็ไปเอาเล่มที่ไหนมา สวัสดีค่ะ ทำกินบนดอย อี พี สี่ มาแล้วนะคะ อี พี นี้นะคะ พี่จะทำต้มไก่นะคะ สูตรบนดอยนะคะ สูตรสูตรมีตามชนบทนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาไก่ที่นี่นะคะ ซื้อมาค่ะน้าห่วงมากไก่ที่นี่ไม่ให้เลยนะคะ เนี่ยวิวข้างหลังสวยมากเลยนะคะ พอดีว่าเพิ่งฝนตกไปเมื่อตอนกลางวันนะคะ ดูสวยอะพี่สวยไหมคะ อันนี้คือบรรยากาศบนดอยของบ้านยายที่พี่ถ่ายหลายครั้งแล้วนะคะ มุมนี้คือมันสวยมากสวยจริงๆ แล้วเราเพิ่งไปเล่นน้ำกันมานะคะ ไม่มีกางเกงใส่แล้ว ต้องมายืมผ้าถุงคุณยายใส่นะคะ ไม่เป็นไรเจ้าของไม่อยู่ยืมไปก่อนนะคะ อ่าเห็นไหมไก่ร้องเลยพี่พี่ว่าจะมาทำต้มไก่ไก่ร้องพี่ไม่กล้ากินแล้วเนี่ย แต่ว่า แต่ว่าไปซื้อไก่มาสี่สี่น่องเอ้ยสามสามน่องเนาะสามน่องนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มกินกัน ดูดินะ ทุกวันไม่ร้องนะ พอจะต้มไก่ร้องเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอะไรกันที่ศาลาเนาะไปค่ะ ต่อไปก็หน้าที่เดิมนะคะน้าก็เป็นคนดังดังไฟเหมือนเดิมค่ะ ในเมนูวันนี้ต้มไก่น่าจะอร่อยมากนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตก <laughs> พอพี่จะมาย่างเนื้อฝนตกแต่วันนี้จะมาต้มไก่เอา ฝนไม่ตกเลยนะคะ วันนี้อากาศแจ่มใสมาก บ้านคุณยายวันนี้อากาศแจ่มใสนะคะ เดี๋ยว อ่ะอามิเดะอันนะนะ อามิเดะชาโมชาโมเบะ อันนี้คือชื่อชื่อไก่นะคะ ชาโมเบะอันนั้นเพลีแฮะ
ชาพิลี
ชาเพลีนะคะ ชาเพลีแปลว่า แปลชื่อชื่อ
ไก่แดง
ไก่แดงอืมชาเพลี ไม่ได้ในจ้อยเด เราต้องพูดภาษาเนี่ยค่ะ เห็นไหมถ้าพี่พูดภาษากะเหรี่ยงอ่ะไก่มันจะรู้เรื่อง ถ้าพี่พูดภาษาไทยมันไม่รู้เรื่องนะคะในจ้อยเด โมโมแบะจ้อยเนี่ยมีลูกอยู่ตัวเดียวคือมันมีลูกหลายหลายตัวแล้ว แต่ว่ามันก็โตโตไปนะคะ ตามรุ่นตามยุคตามสมัยไป <laughs> มันมีลูกหลายรุ่นแล้วนะคะ โอ้ยวันนี้บ้านยายอากาศสดชื่นแจ่มใส ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากค่ะพี่ๆวันนี้ท้องฟ้า สว่างไสวมาก ท้องฟ้าสวยมากบนดอยอะค่ะ ฟ้าบนดอยกับฟ้าที่นู่นเหมือนกันไหมคะพี่ๆนี่อันนี้คือท้องฟ้าบนดอยนะคะ ให้อากาศสดชื่นแจ่มใสมาก เห็นไหมได้ยินเสียงนกเลยค่ะ เนี่ยฝนตกมาประมาณสองวันสามวันแล้วนะคะ ไอ้ต้นผักเสี้ยวก็ออกแล้ว เดี๋ยวจะต้องมาเก็บแกงกินอีกแล้วนะคะ เพราะว่ามันออกแล้ว ไก่บ้านนาก็มาหากิน ก็พอฝนตกแล้วรู้สึกว่า มันพื้นที่มันสะอาดขึ้นนะนะ <laughs> เออใช่ใช่พื้นที่มันสะอาดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มไก่กินกันดีกว่าค่ะ วันนี้อากาศดี ตอนนี้นะก็ใส่ไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มน้ำไว้ เดี๋ยวพี่จะซอยข่ากับตะไคร้นะคะ โอ้ย ข่าข่านี่แก่มากเลยนะ ใครเป็นคนเลือก ใครเลือกข่ามาคะ อันนี้ไม่เกี่ยวเด้อ ในบอกชอบหนุ่มๆไง นี่ข่าแก่เลยอะ
ก็มันมีแค่นี้นี่คะ
แก่มากเลย อ่ะ ก็ ทุบตะไคร้นะคะ วันนี้เป็นสูตรแบบ ขอกินแบบแซ่บๆสักวันนะคะ เพราะว่าวันนี้บรรยากาศดีดี อากาศดีมาก โอ้โอ้ เดี๋ยวเอาทิ้งไว้นี่ก่อน ถ้วยก็มี ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ นี่ อันนี้มีดในตำนานของน้าเอง น้าเป็นคนทำเองนะคะ สวยไหม น้าทำยังไงทำคะ คือรับเองเหรอ รับเองแล้วก็ไปเอาเล่มที่ไหนมา
ไปซื้อเขามา
ไปซื้อของมาแล้วก็มารับเองใช่ไหม
อืม
มันคมไหมเนี่ย
เราป่าบางมือป่ามือดูสิ
<laughs> นะ อยากรู้มันคมหรือเปล่า นี่นะคะไก่
เลย เลยที่มือก็ได้นะ
นี่ค่ะ ไก่ เราไปซื้อไก่ ซี พี มานะคะ ตอนแรกว่าจะเอาไก่บ้านแหละ แต่ว่ามันหาไม่ได้นะคะ <laughs> มันฉุกละหุกก็เลยอ่ะเอาไก่นี้ก็ได้ ดัดแปลงเอานะคะ ตะไคร้สัก อีกหน่อยแล้วนะเนาะ น้ำเดือดหรือยังคะ
ยัง
ยัง
ยังไม่เดือดเลย
เดี๋ยวต้ม เดี๋ยวเราจะใส่ข่าตะไคร้ต้มลงไปก่อนนะคะ ก็รอให้มันเดือดก่อน แล้วก็ค่อยใส่ไก่ลงไปเนาะ แล้วก็ปรุงทีหลัง ไอ้น้ำพริกของเรามีอยู่ไหม
มีอยู่
ได้ เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำพริกของเราไปด้วยนะคะ ยังไม่เดือดเลยนะยังไม่เดือดเลย เดี๋ยวเราต้มข่าตะไคร้ลงไปก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ไก่นะคะ ไฟเริ่มลุกแล้วค่ะตอนนี้ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าพระอาทิตย์ส่องบนหัวพอดีเลยนะ ส่องมาที่หน้าพี่พอดีเลยตรงเนี้ย ตรงต้มไก่ของเราพอดี โอ้ วันนี้พี่ มีความสุขมากจะได้กินที่ศาลาตามตามใจแล้วอะ บรรยากาศดีบรรยากาศดีค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ โอ้ น้ำเดือดแล้วเราต้องรีบใส่ไก่นะคะ ไฟเป็นใจมากเลยค่ะ ดูเดือดพุบๆเลย ควันเข้าหน้า น้ำเยอะไปหรือเปล่านะ <laughs> ไก่สามน่องเองอะ หอมหอมฟืนเนาะ บอกแล้วนะคะ อยู่กับพิษไม่มีอดตายค่ะ เพราะว่าพี่ชอบทำกับข้าวนะคะ ชอบทำกับข้าวจริงๆ เดี๋ยวรอไก่เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปตำพริกไว้รอก่อน แล้วก็มาใส่ เมื่อกี้นะเอาอะไรมาให้นะ นี่อะไร เรียกว่าอะไรนะ น้ำพริกในตำนานเหรอ เดี๋ยวรอไก่เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่จะมาตำพริกก่อน เอาเยอะขนาดไหนดี พอไหมนะ
พอแล้ว
เอาเอา
พอแล้วก็อย่าใส่อยู่
<laughs> ขออีกหน่อยนึง น้ำมันเยอะไง เหมือนจะไม่พอ
<laughs> ถ้ามันเผ็ดนี่ขอกินแค่เนื้อไก่พอ
<laughs> น้ำมันจะไม่กินแล้วใช่ไหม ไม่ไม่ถนัดเลยอ่ะ อืม อืม นี่ ถ้าตำครกไม่ดังตำตำพริกตำน้ำพริกไม่ดังไม่ใช่พีชนะคะ โอ้คนข้างบ้านเชงเงือกหน้าดูเลย แล้วว่าบ้านนี้ทำอะไรอ่ะ อ่ะโอเค ไม่ต้องตำละเอียดนะคะตำประมาณนี้ก็พอ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่อร่อยนะคะ ถ้าตำละเอียดมันจะไม่อร่อยอ่ะ ดูเดือดเร็วมากนะ เมื่อกี้เหมือนจะมีอะไรผักชีหรือเปล่า วางวาง ผักชี นะผักชีนี้ผ่านมากี่วันแล้วอ่ะ
สองวันเอง
สองวันเองเหี่ยวเลย มีดนะคมจริงอ่ะ
อืม
อ่ะ ก็ใบมะกรูดเนาะ อืมนั่นแหละ โอ้นะหอมไหม
หอมหอม น่ากินน่ากิน คำพูดใครไม่รู้
คำพูดใครเนาะ ไปอยู่ไหนแล้วเนาะ ไปป่าแล้วมั้ง น่าจะเข้าป่านะคะที่แน่น่าจะเข้าป่า
หอมจริงเหรอเนาะ
โอ้หอมเนาะพี่ก็ว่าหอมนะ
หอมมากเลย
เพราะว่ามันได้กลิ่นจากฟืนด้วยมันก็เลยหอม ถ้าเราต้มกับแก๊สมันน่าจะไม่หอมเนาะอืม ใส่ฟืนนะคะมันก็เลยหอม ได้รสชาติแบบบ้านๆโอ้ยนะดูดิ เดือดพุบๆเลยอ่ะ เป็นใจเรามากเลยวันเนี้ย
รวดเร็วทันใจ <laughs>
อันนี้คือท่าเด็ดใบมะกรูดค่ะ ท่าใส่ใบมะกรูด
นะถ้าไปอย่างนี้ยังไม่ได้กินพอดี
<laughs> จะได้แบบน่ากินนี้ไง <laughs> พอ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  โอเค อ่ะอ่ะต่อไปนะคะ เป็นพริกที่เราตำไว้ ไม่เผ็ดให้รู้ไปอ่ะ งานนี้แหละนะ ไม่เผ็ดให้มันรู้ไปนะคะ
เยอะเกินอ่ะกินได้ไหมเนี่ย
กินได้ อืม โอ้ยนะดูสิ น่ากินไหม
น่ากินมาก
กับบรรยากาศแบบนี้นะคะ น้าใส่เกลือหรือยังคะ
ยังไม่ได้ใส่ค่ะ
พริกลอยเต็มเลย <laughs> พริกลอยเต็มเลยอ่ะ
ซุปเลย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรารอให้เนื้อไก่มันสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาปรุงเนาะ ระหว่างที่รอไก่สุกนะคะ ก็ให้อาหารไก่ไปก่อน โอ้น้ำมันมาเต็มเลยอ่ะ มาเต็มเลย ชาหมดแบะ เดี๋ยวพูดว่าจะอ่ะ
ไม่เอาเหลือตัวเดียว
อ๋อ เดี๋ยวพูดจ้อยเดย์ ไม่อยู่แล้ว
บอกใบชากินหมด
อืม ไอตัวตัวผู้ตัวเดียวเลยนะเนี่ย ในฝูงเนี่ยอ๋อนี่นะนี่ก็มี ห้ามจิกกัน นะนะนะนั่นนั่นนะ มันไล่กันอีกแล้ว ชาหมดเลาะนี่เมเม พูดไป พูดภาษากะเหรี่ยงแดงนะ ละลางลูก ละลางลูก บรรยากาศบนดอยโอ้ยดีจังเลย ฟินฟินเหมือนรูปวาดเหมือนภาพวาดเลยค่ะ สวยมาก ไก่ของเราสุกแล้วนะคะ
หอมมาก
ใช่หอมมาก โอ้ยเดี๋ยวจะลองชิมนะคะ แสบตาควันมากเลย เผ็ด เผ็ดจนลืมไก่เลยค่ะ พี่ปานาไม่ได้กินน้ำซุปแล้วมั้งนะบอกว่าให้เผ็ดจะกินแต่เนื้อไก่ สุกแล้วนะคะโหสามน่อง
แค่เห็นพริกก็เนี่ย
หม้อนี้ แค่เห็นพี่ก็สะดุ้ง
กินแต่ไก่พอ
<laughs> อร่อยอ่ะ ใครกินก็รักก็หลง ไม่มีใครกินมีสองคนเรา <laughs> ให้น้ารักให้น้าหลงแล้วกัน ใครกินฝีมือพี่ที่ต้องรักต้องหลงพี่นะคะ
ดู หลงไม่หลงอ่ะ
ดูดิ เออหลงมาตามกลิ่นค่ะ อันนี้หลงมาตามกลิ่นละ ไม่ใช่หลงเพราะว่ามนต์เสน่ห์ละ
เฝ้าเลย
นะพี่เป็นคนมีเสน่ห์นะ เสน่ห์ปลายจวักไง อืม
ขนาด
อย่า
ขนาด
นะ อันนี้มันขึ้นอ่ะ ที่ของฟืนอ่ะ ไป พอเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะ เนื้อไก่สุกแล้วนะคะ น้าตักข้าวแล้ว ข้าวหมดหม้อเลยอ่ะนะ <laughs> หมดหม้อเลย
หมกหม้อเลย
ไป เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะพี่ตักแกงก่อนนะ ตักแกงกันก่อนนะคะโอ้โหน่องใหญ่มาก อืม น่ากินไหมคะนะ
น่ากิน
หอมด้วยเนาะ เดี๋ยวตักพริกเยอะๆค่ะตักพริกเยอะๆ
อืม กินคนเดียวน่าพริกอ่ะ
<laughs> ได้เดี๋ยวกินคนเดียวก็ได้ ชอบกินเผ็ดอยู่แล้ว อ่าโอเคนะคะ อืม หอมมากหอมทะลุจอไปเลย นี่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะน้ำพริกนะคะ
ใส่ให้หนกกุ
ใส่ให้หนกุใช่แต่มื้อไหนจะต้องขาดน้ำพริกกะเหรี่ยงแดงไม่ได้อันนี้พี่เคยถามน้านะคะว่ามันเก็บได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะ
หนึ่งอาทิตย์
อ่าที่เรากินมานี่นะคะมันก็ยังดีอยู่เลยนะ อันผ่านผ่านแดดนะคะผ่านลมไม่พอวันก่อนผ่านฝนอีกนะคะเดี๋ยว
ก็บอกแล้วไงถ้ากินไม่หมดก็มันก็ได้นะ
เออใช่ผ่านอะไรหลายอย่างนะคะเนี่ยจะผ่าน <laughs> ไก่มาอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อนนะคะพี่ขอชิมก่อนนะ อร่อย กินข้าวกันค่ะ ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรู้สึกว่าอิ่มมากแล้วก็เผ็ดมากแกงไก่อร่อยมากนะคะกับข้าวบนดอยเนี่ยกินอะไรมันก็อร่อยทุกอย่างนะคะพิดว่าจะเป็นน้ำพริกเป็นอะไรมันก็อร่อยนะคะวันนี้ทำกินทำกินบนดอย อี พี สี่ กับแกงไก่นะคะน่ะมีเสียงไก่ให้บรรเลงเลยอะพูดถึงแกงไก่ <laughs> เดี๋ยวเมนูหน้าพี่อาจจะเปลี่ยนไม่เป็นไก่แล้วรู้สึกว่ากินแล้วแบบมองไก่ไปแล้วรู้สึกผิดจังเลยนะคะพูดเล่นกันนะคะค่ะยังไงวันนี้นะคะพี่จะขอปิดคลิปไปก่อนนะคะกับทำกินบนดอย อี พี สี่ นะคะฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel แบบนี้ไปนานๆนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะจะถึง สามหมื่น Subscribe แล้วนะคะต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่ๆทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวยังไงวันนี้พี่ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะพบกันใหม่ อี พี หน้านะสวัสดีค่ะ